เอาเบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์โชคเบอร์หมาน 043835018 043835018 จ้ากันหน้าไมค์ได้เลย หรือว่าจะส่งข้อความมาทาง SMS ก็ได้ พิมพ์ข้อความแล้วส่งมาที่ 4221270 นะจ๊ะ 4221270 จ้า ทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขทุกการรับฟัง ขอให้มีความสุขกันมากๆนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ไอ้หนุ่มเสียงระเวิดระเวิดเทิดแผ่นดินทองครับ เฮ้บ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  อ้าว ฮิว อี อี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 เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอเพลง
เพลงไหนคะ
ความฮักแน่ได้บ่
อะไรนะ
ขอความฮักแน่ได้บ่
ขอความหักแน่ได้บ่ได้อยู่เทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวบ่เอา
อุ้ย เสียวยักเทื่อสนะ
เอาหลายๆเทื่อ
โอ้ยเมื่อยได้น้อง มอบให้ใคร
มอบให้ทุกคนเด้อจ้ะที่ฟังอยู่
ได้เลย
จ้า
จ๋า
เอาเบอร์เด้อจ้า
เอาเลยน้องจะได้ผัวป่ะน้อง เบอร์อะไร
091
เออ
356
เออ
840
มันนะน้อง
จ้า
สวัสดีค่ะ เอาเร่งๆ สวัสดีครับ เอาเพลงอะไรครับ แทงข้างหลัง ชอบข้างหลังเลยน้อง มอบให้ใคร ได้ครับ จากที่ไหนครับ อ๋อจากตุ๊ดเลยครับ ยู แรงแรง จะ หัวหน้ากิติบัวละครนะฮะคนหนุ่มรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ก้าวไกล จะไปร่วมกิจกรรมนะฮะถ่ายทอดสดนะฮะ โครงการเลี้ยงอาหารกลางวัน สำหรับน้องๆนักเรียนผู้พิการทางสมองที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ในวันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่ 5 โมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะ มีศิลปินนักร้องรับเชิญจากบริษัทแกรมมี่ของเรามาร่วมทำบุญด้วย ไอ้หนุ่มเสียงสุดสแนนม่วนแคนแก่นคูณครับ5 โมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะขอเชิญชวนมิตรรักแฟนเพลงไปร่วมตักอาหารร่วมทำบุญตักอาหารให้กับน้องๆนักเรียนผู้พิการทางสมอง ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลด้วยกันครับ5 โมงเช้าครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็จะมีฟรีคอนเสิร์ตนะฮะไอ้หนุ่มเสียงสุดสแนนม่วนแคนแก่นคูณปะทะกับเทิดแผ่นดินทอง ร้องเพลงให้ฟังแบบใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน ถ่ายทอดทางแฟนทีวีและก็ สถานีวิทยุอสมทกาฬสินธุ์ด้วยครับ อย่าลืมและอย่าพลาดนะฮะวันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ 5 โมงเช้าเราเจอกันที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลครับ งานนี้บริษัทแกรมมี่โกลด์นะฮะ ร่วมกับเทิดแผ่นดินทองมนแคนแก่นคูณแฟนทีวีอสมทกาฬสินธุ์จัดยิ่งใหญ่อลังการ เป็นการกุศลด้วยได้สนุกสนานแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยครับ ชมฟรีตลอดงานนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาเพลงอะไรคะ อะไรก่อน ฮะ คือบ่ได้ยินสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลค่ะ อาลาโค
เพลงครับ
ได้ยินบ่ เอาเพลงไหนครับ
เพลงเอารักมาให้หรือพาใจมาเจ็บ
เอารักมาให้เหมือนพาใจมาเจ็บ มอบให้ใคร
ให้ทุกคนครับผม
ได้เลย
ผมฝากเบอร์นำนะครับ
ฝากเลยครับ
083ครับผม 124ครับผม 3581ครับ
ให้มันๆนะน้อง
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ จัดให้ตามคำเรียกร้องของมิตรรักแฟนเพลงกันแล้วกันครับผลงานของไอ้หนุ่มเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคุณ
มีค่า
เพียงอย่าทำใจ
บัดยามหายเจ็บหายไข้